จิตวิทยาชั้นเซียน รู้ทันคนไปหมด ข้อหนึ่ง มันไม่ยาก หากคุณต้องการรู้ว่าคนข้างๆคุณ เขากำลังตกอยู่ในอาการตื่นเต้น ประหม่า ตกใจ หรือว่ากำลังเครียด ซึ่งมันก็จะทำให้คุณรู้วิธีในการรับมือกับความรู้สึกของเขาในเวลานั้นได้อย่างถูกต้อง ซึ่งในหลายๆสถานการณ์ที่ทำให้เขาตกอยู่ในสภาวะอารมณ์แบบนั้น มันง่ายที่จะรู้ว่าเขาแสดงออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน แต่บางครั้งเขาก็เรียนรู้วิธีการที่จะควบคุมร่างกาย และแกล้งทำตัวสบายๆ ราวกับว่าไม่รู้สึกอะไร ไม่มีความกังวลใจอะไร เขาแอบซ่อนความรู้สึกที่เกิดขึ้นเอาไว้ได้อย่างแนบเนียน เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นรู้ถึงอารมณ์ที่เขาเป็น เพราะว่าเขาจะตกอยู่ในฐานะคนที่เสียเปรียบได้ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เขาพยายามจะปกปิด มันเป็นเพราะว่าเขาคิดว่ามันคือจุดอ่อนที่ทำให้ต้องตกเป็นรองของอีกฝ่าย และทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไร ไม่ยากเลยครับ หากคุณรู้จักการสังเกตอารมณ์ ความรู้สึกของเขาที่ถ่ายทอดออกมาผ่านภาษากาย หรือว่าการเคลื่อนไหวของร่างกายเพียงแค่เล็กน้อย คุณก็สามารถรู้ได้แล้ว เนื่องจากว่าสิ่งที่เขารู้สึกเช่น อารมณ์ตื่นเต้น ความประหม่า ความเครียด ที่มันสะสมอยู่ภายในร่างกาย หรือภายในจิตใจ มันเป็นภาวะอารมณ์ที่หนักหน่วงมาก เขาไม่สามารถกักเก็บมันเอาไว้ได้ทั้งหมด เขาต้องหาวิธีใดวิธีหนึ่ง เพื่อที่จะระบายมันออกมา ซึ่งก็แน่นอนว่าร่างกายของเขานี่แหละคือช่องทางการระบายความอึดอัดนั้นออกมา ภาษาท่าทางการเคลื่อนไหวของร่างกายที่หลุดออกมา จะทำให้คุณรู้ว่าเขากำลังรู้สึกตื่นเต้น ตกใจ ประหม่ากับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยส่วนมากแล้ว คนที่มีอารมณ์เหล่านี้มักจะเก็บซ่อนงำอารมณ์ตัวเองเอาไว้ เขาจะแกล้งทำท่าทางเป็นปกติด้วยท่าทางต่างๆ แบบทั่วๆไป เพื่อไม่ให้ใครรู้สึกว่าผิดสังเกตในตัวเขา หรือว่าคนจับได้ แต่สุดท้ายแล้วความพยายามที่จะปกปิดทำให้เหมือนเป็นปกตินั้น มันไม่ปกติเอาซะเลย ภาวะรั่วซึมของท่าทางสังเกตได้ดังนี้ เท้าที่อยู่ไม่สุข เมื่อเขาตื่นเต้น อาการของร่างกายจะไม่เป็นปกติ มีอาการหยุกหยิกเล็กน้อยตลอดเวลา โดยเฉพาะส่วนเท้าที่ต้องมีขยับมากเกินความจำเป็น เช่น เขาจะถูนิ้วเท้าหรือว่าปลายรองเท้าบ่อยๆ และแน่นอนว่าเขาต้องการขัดพื้นที่เขายืนอยู่ให้สะอาดด้วย เขาจะถูไปถูมา ต่อมาให้สังเกตท่านั่งไขว่ห้าง ถ้าเกิดว่าเขากำลังนั่งไขว่ห้างอยู่ และเกิดอาการตื่นเต้นขึ้นมา ณ ตอนนั้น อาการตื่นเต้นที่เขาพยายามจะควบคุมไม่ให้ออกมาประจานตัวเองนั้น หรือว่ากลายมาเป็นจุดอ่อนให้อีกฝ่ายโจมตี สังเกตให้ดีว่าขาที่ไขว้อยู่ด้านบนจะยกขึ้นยกลงไปมา บอกอาการที่ไม่เป็นปกติ ต่อมาให้คุณสังเกตนิ้วมือที่อยู่ไม่สุข ภาษาท่าทางที่หลุดออกมาอีกอย่างก็คือ เรื่องของนิ้วที่อยู่ไม่สุข สังเกตนิ้วหรือว่ามือของเขาให้ดี คนที่มีอาการตื่นเต้นหรือว่าประหม่ามักจะชอบเล่นปากกา ดินสอ เล่นหรือหยิบจับอะไรที่อยู่ใกล้มือ เช่น ใช้มือม้วนผมเล่น เอาผมมาทัดหูบ่อยครั้ง ถูมือไปมา ดึงเสื้อให้เรียบ จับหน้าตัวเองบ่อยๆ แล้วยังหน้าแดงหน่อยๆด้วย บางครั้งก็ถึงขั้นกัดเล็บหรือว่าดูดนิ้วตัวเอง อาจจะทำแบบลับๆไม่ให้ใครเห็นก็ได้ คุณจะต้องหมั่นสังเกตให้ดี และเขาก็มักจะเป็นคนที่ชอบย้ำคิดย้ำทำ เพราะอาการตื่นเต้นจะทำให้เขาความจำสั้นหรือขี้ลืมได้ง่ายๆ เขาก็เลยต้องย้ำตัวเองบ่อยๆ หรือว่าทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยกตัวอย่างเช่น หากเขากำลังจะไปต่างประเทศครั้งแรก แล้วเกิดอาการตื่นเต้น ระหว่างที่รอขึ้นเครื่อง เขาก็จะตรวจตั๋ว พาสปอร์ต คอยเอาแต่จับกระเป๋าดูว่าของสำคัญยังอยู่ดีไหม ซึ่งเขาอาจจะตรวจดูมันไปเมื่อสองนาทีที่แล้วนี่เอง ต่อมาให้คุณสังเกตรอยยิ้ม ยิ้มอย่างประหม่า รอยยิ้มไม่ได้แสดงออกมาในเวลาที่เรามีความสุขเท่านั้น หรือดีใจเท่านั้น เพราะว่ารอยยิ้มเป็นภาษาท่าทางที่ซับซ้อน และมีความหลากหลายมากในหลายอารมณ์ เช่น ยิ้มดีใจ ยิ้มน่ารัก ยิ้มขบขัน ยิ้มยินดี ยิ้มเยาะเย้ย ยิ้มเหยียดหยัน ยิ้มดูถูก และอีกมากมาย กับความหมายของรอยยิ้มที่แสดงออกมา ในที่นี้คือยิ้มอย่างประหม่า ถือเป็นรอยยิ้มที่บ่งบอกว่าเจ้าของรอยยิ้มนี้กำลังตกอยู่ในอาการตื่นเต้น ยิ้มอย่างประหม่านั้น สังเกตให้ดีคุณจะพบว่ามันเป็นรอยยิ้มที่เหมือนจะเป็นรอยยิ้มแบบธรรมดา แต่จะมีความเบาบางกว่า คือไม่ยิ้มทั้งใบหน้า มีเพียงปากเท่านั้นที่ยกยิ้ม และเป็นยิ้มที่ไม่สามารถมองเห็นฟันได้เลย เขาจะยิ้มแบบเบาๆ ยกริมฝีปากขึ้นเล็กน้อย อย่าหวังว่าจะได้เห็นฟันของเขา และนี่ก็คือช่องทางการรั่วของอาการตื่นเต้น ที่เขาพยายามปกปิดเอาไว้ แต่ทว่าก็ไม่สามารถปกปิดได้ทั้งหมด นั่นเพราะว่าอารมณ์ตื่นเต้นหรือว่าประหม่านั้น เป็นภาวะอารมณ์ที่เก็บเอาไว้ไม่ได้ มันจะต้องเล็ดลอดออกมาเป็นภาษาท่าทางบ้าง เพื่อช่วยให้คนที่กำลังตกอยู่ในสภาวะนั้นได้ผ่อนคลายอารมณ์ที่เป็นอยู่ ความตื่นเต้นต่างๆ จึงมาพร้อมกับอาการเล็กๆน้อยๆทางร่างกาย แค่คุณรู้เท่านี้ คุณก็จะจับอาการตื่นเต้นของเขาได้ ข้อสอง วิธีสังเกตว่าสมองของเขาเต็มไปด้วยความคิดบางอย่างหรือเปล่า บางครั้งคุณก็อยากจะมุดเข้าไปในความคิดของเขา ว่าตอนนี้เขาสนใจที่จะคุยกับคุณอยู่หรือเปล่า บางทีเขาอาจจะมองแค่คุณ แต่ความคิดของเขาล่องลอยไปไกลมาก ไม่ได้อยู่กับคุณเลย ไม่ได้อยู่กับสิ่งที่คุณกำลังพูดด้วยซ้ำ และถ้าคุณเป็นนักขายและเขาคือลูกค้า สิ่งที่เขาหรือว่าลูกค้ากำลังรู้สึกนึกคิดขณะนั้น มีผลต่อการขายของคุณเหมือนกัน ไม่เฉพาะกับงานขายเท่านั้น การคบค้าสมาคม การพูดคุย การแลกเปลี่ยนความเห็น อะไรก็ตาม ในสถานการณ์ที่คุณและเขาเผชิญหน้ากัน การสังเกตกิริยาท่าทางของเขาเพื่อให้รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ มันก็จะสามารถช่วยให้คุณรู้ว่าคุณควรทำอย่างไรต่อไป กับบทสนทนานี้และสถานการณ์ตรงหน้า หากคุณรู้เขาพูดกันร้อยครั้ง คุณก็จะชนะเขาทั้งร้อยครั้งอย่างแน่นอน ภาวะรั่วซึมของท่าทาง เขามองคุณตาไม่กระพริบ ลักษณะที่เขามองคุณแบบตาไม่กระพริบนั้น ให้ตั้งสมมติฐานไว้เลยว่า เขากำลังตบตาคุณ หลอกให้คุณตายใจว่ากำลังฟังหรือว่าสนใจคุณอยู่ แต่ความจริงแล้วเขาไม่สนใจคุณเลย หรือไม่ได้ฟังด้วยซ้ำ คำพูดของคุณอาจจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เมื่อเขามีอาการแบบนี้ คุณอาจจะหยุดและซักถามเขา หรือไม่ก็ทวน หรือไม่ก็ชวนให้เขาเป็นฝ่ายพูดมากกว่า ที่จะให้เขาฟังเพียงอย่างเดียว เพราะนั่นจะเรียกความสนใจของเขากลับคืนมาได้ ต่อมาให้สังเกต ปฏิเสธที่จะสบตาคุณ ในขณะที่คุณพูดและเขาสบตากับคุณ พยักหน้าไปกับคำพูดของคุณ แสดงว่าเขากำลังสนใจ และโอนเอียงไปกับเรื่องที่คุณพูด คุณสามารถชักจูงเขาให้ทำตามสิ่งที่คุณต้องการได้ แต่ถ้าเขาทำตรงกันข้ามก็คือไม่ยอมสบตาคุณ เนื้อตัวเกร็งๆ มีแนวโน้มเอนตัวออกห่างคุณ เอนตัวหนี แสดงว่าเขาไม่ยอมรับในเรื่องหรือข้อเสนอที่คุณกำลังพูดอยู่ เขากำลังปฏิเสธคุณ การแก้ไขที่ดีที่สุดคือ เปลี่ยนกลวิธีหรือว่าเลิกความพยายามที่จะบังคับให้เขาเชื่อหรือยินยอมทำตามสิ่งที่คุณต้องการ ให้เวลาเขาได้ผ่อนคลายบ้างเล็กน้อย แล้วค่อยเริ่มต้นในการเจาะใจเขาอีกครั้ง ต่อมาให้คุณสังเกตว่าเขากำลังเอนตัวเข้าหาคุณหรือเปล่า ฟันธงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเขาสนใจในสิ่งที่คุณพูด เขาตั้งใจฟังเรื่องของคุณอย่างจริงจัง เขาสนใจอยากรู้ว่าคุณจะพูดอะไรต่อ ถ้าเขาเอนร่างกายเข้าหาคุณ เอียงคอน้อยๆเพื่อรอฟัง ตามธรรมชาติของมนุษย์แล้วมักจะอยากอยู่ใกล้สิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ทำให้เขาสบายใจ ร่างกายจึงเอนเข้าหาสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติ โดยที่แทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ดังนั้นเมื่อเขาเอนตัวเข้าหาคุณ นั่นแปลว่าเรื่องของคุณคือสิ่งที่เขาฟังแล้วสบายใจ หรือไม่เขาก็สนใจมันอย่างแท้จริง จนไม่อาจจะเอาตัวออกห่างไปไหนได้เลย ต่อมาให้คุณสังเกตการเอนศีรษะเข้าหา การเอนศีรษะเข้าหาก็ไม่ได้ต่างจากการเอนร่างกายเข้าใกล้เลย เพราะว่ามันแสดงถึงความสนใจที่มีต่อสิ่งที่เขาขยับเข้าใกล้ เมื่อคนเราสนใจอะไรเป็นพิเศษแล้ว เราย่อมต้องการที่จะเข้าใกล้สิ่งนั้นให้มันมากขึ้น ต่อมาให้คุณสังเกตวิธีการใช้มือรองแก้ม แน่นอนว่ามันเป็นท่าของการหยุดใช้ความคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งเขาจะนั่งและเอามือข้างหนึ่งรองแก้มเอาไว้ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งไม่วางบนโต๊ะ ก็วางบนหน้าขาของเขา ในช่วงเวลานั้นเขาอาจจะต้องการใช้สมาธิสักหน่อยในการคิด เมื่อเขาอยู่ในห้วงอารมณ์นี้ คุณควรปล่อยให้เขาได้ใช้ความคิดสักเล็กน้อย อย่าเพิ่งไปกวนเขาด้วยการชวนคุย หรือว่าคาดคั้นเอาคำตอบอะไรมาก ปล่อยให้เขาได้คิด เมื่อเขาคิดออกเขาจะตอบคุณเอง แต่ถ้าคุณเร่งรัดเขาจะเกินไป ไม่ให้เวลาเขาคิด เขาจะไม่สบอารมณ์ได้ง่ายๆ ต่อมาให้คุณสังเกตวิธีการใช้มือรองคาง ต่างกับรองแก้มนิดหน่อยนะครับ การที่เขาเอามือรองคางเป็นอีกท่าทางที่แสดงว่าเขากำลังใช้ความคิด เขาจะเอามือรองคางเอาไว้ แล้วพาดนิ้วชี้ไว้บนใบหน้า ส่วนนิ้วอื่นๆจะอยู่บริเวณใต้ปาก ถ้าเขาทำท่าทางนี้ในเวลาที่คุณกับเขากำลังสนทนากันอยู่ และเขาโน้มตัวมาข้างหน้า แสดงว่าเขากำลังให้ความสนใจในตัวคุณ และเรื่องที่คุณพูดอยู่มากเลยทีเดียว แต่ถ้าเขาเอามือรองคางแล้วเอนตัวออกห่างคุณ แสดงว่าเขากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องที่คุณกำลังพูด แต่เป็นการคิดในแง่ลบนะครับ ก็คือเป็นไปในแง่ของการติเตียน วิจารณ์ ไม่ชอบ คัดค้านสิ่งที่คุณกำลังชักชวนให้เขาเชื่อ เขากำลังปฏิเสธเรื่องที่คุณพูด เพราะว่าเขาไม่เห็นด้วย และกำลังหาทางโต้แย้ง หรือบางครั้งเขาก็กำลังหัวเราะเยาะเย้ยในความคิดของคุณ ที่เขาคิดว่ามันไม่เข้าท่าเอาซะเลย ต่อมาให้คุณสังเกตวิธีการใช้มือแตะที่คาง ในกรณีที่คุณเป็นพนักงานขาย และพยายามจะขายสินค้าตัวหนึ่งให้กับลูกค้า ซึ่งเป็นเวลานานสมควรแล้ว และเขาก็ยังไม่มีคำตอบให้แก่คุณว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ แต่ถ้าเขายกมือขึ้นแตะคาง นั่นแสดงว่าเขากำลังส่งสัญญาณอันแรงกล้าที่จะซื้อสินค้าของคุณออกมาโดยไม่รู้ตัว คุณควรจะรีบปิดการขายและทำการตกลงกับเขาทันที ต่อมาวิธีการสังเกตใช้มือลูบคาง กริยาการลูบคางเป็นอาการของคนที่กำลังใช้ความคิดเช่นเดียวกัน แต่เป็นความคิดที่เกิดขึ้นก่อนจะตัดสินใจอะไรลงไป ส่วนใหญ่แล้วจะพบเห็นท่าทางนี้กับคนที่กำลังเล่นหมากรุก และกำลังใช้ความคิดว่าจะเดินหมากตัวไหนดี สำหรับนักธุรกิจมักจะเผลอแสดงอาการนี้ในเวลาที่กำลังคิดหรือว่าตัดสินใจ ทั้งๆที่พยายามจะปิดบังความคิดและความรู้สึกก็ตามที แต่เขาก็ไม่สามารถปิดบังได้ ต่อมาเป็นวิธีการมองลอดแว่น เวลาที่คุณถูกใครสักคนมองลอดแว่นที่เขาสวมอยู่ โดยเฉพาะกับคนที่มีอำนาจเหนือคุณ สายตาที่เขามองลอดแว่นมายังคุณ มันทำให้คุณรู้สึกราวกับว่าคุณถูกสำรวจตั้งแต่หัวจรดเท้า แน่นอนว่าคุณไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นดีใจแน่นอน เนื่องจากว่าคุณจะประหม่าและทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะ เพราะสายตาของเขาที่แทบจะเค้นเอาสิ่งที่อยู่ในความคิดคุณออกมาให้หมด แน่นอนว่าท่าทางของการมองลอดแว่น มันเป็นท่าทางการแสดงออกถึงการประเมินสถานการณ์ตรงหน้า โดยเฉพาะประเมินบุคคลที่อยู่ตรงหน้าเขา ซึ่งมันเป็นการแสดงออกในด้านลบต่อคนคนนั้น หากคุณถูกมองลอดแว่นแล้วก็ให้รู้ไว้เลยว่าเขากำลังมีความคิดในแง่ลบกับคุณ และกับสิ่งที่คุณทำอยู่เขาไม่ชอบ ไม่พอใจ คุณควรจะเลิกทำสิ่งนั้นไปเลย ถ้าคุณเป็นคนสวมแว่นและมองลอดแว่นนั้นซะเอง เราก็แนะนำว่าคุณไม่ควรจะมองลอดแว่นบ่อยนัก เพราะจะทำให้คนที่ถูกมองอึดอัดได้ และเขาจะรู้สึกว่าคุณกำลังดูถูกตัวตนของเขาอยู่ ต่อมาวิธีการสังเกตการถอดแว่นและเช็ดเลนส์บ่อยครั้ง จับสังเกตให้ดีว่าเวลาที่คุณกับเขาคุยกันอยู่นั้น เขาถอดแว่นและเช็ดเลนส์บ่อยเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวก็ถอด เดี๋ยวก็เช็ด บ่อยเกินจนบางครั้งคุณก็รู้สึกรำคาญ แต่อย่าเพิ่งรำคาญเขา ที่เขาทำแบบนั้นก็เพราะว่าเขาต้องการหาเวลาคิดในเรื่องนั้นสักหน่อย เขาหยุดคิดเพื่อจะหาข้อโต้แย้ง หรือไม่ก็คิดเพื่อจะตั้งคำถาม ในสิ่งที่เขากังวล สับสนและยังไม่เข้าใจอยู่ ซึ่งเขาต้องใช้เวลาคิดซะก่อน ว่ามีอะไรตรงไหนที่เขาต้องการรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น สำหรับการตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่อ สิ่งที่คุณกำลังเสนอให้เขา การถอดแว่นออกมาเช็ด จึงเป็นเสมือนกับการขอเวลาคิดของเขา ระหว่างการที่เช็ดแว่นไปด้วย คุณก็ควรจะใจเย็นและรอเขาสักหน่อย นอกจากเขาจะถอดแว่นมาเช็ดแล้ว บางทีถ้าเขาถอดแว่นแล้ว เขาเอาขาแว่นมาคาบ นั่นก็แสดงว่าเขายังไม่พร้อมที่จะพูดในตอนนี้ เขาขอเวลาคิดก่อน หากเป็นเช่นนี้ คุณก็อาจจะเพิ่มข้อมูลในเรื่องที่คุณกำลังพูดและเสนอให้เขามากขึ้น เพื่อให้คำพูดคุณมีน้ำหนักมากพอที่เขาจะเชื่อ เพราะตอนนี้เขายังไม่เชื่อคุณ ต่อมาเป็นวิธีการสังเกตการบีบสันจมูก เมื่อสังเกตเห็นว่าเขาจับสันจมูกไปพร้อมกับหลับตาลง แสดงว่าเขากำลังคิดหนักมากกับบางเรื่อง จนถึงขั้นที่ว่าวิตกกังวลก็ได้ มันเป็นเรื่องที่เขาคิดไม่ตกเลย หาทางยังไม่เจอ รู้สึกว่าตัวเองกำลังมืดแปดด้าน ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีกับเรื่องนี้ และเมื่อเขามีอาการแบบนี้ คุณควรที่จะเงียบและรอเวลาให้เขาได้ตัดสินใจ อย่าไปเร่งรัดเขา เพราะว่าจะเป็นการเพิ่มความเครียดให้เขาได้ง่ายๆ วิธีสังเกตต่อมาคือลักษณะการเดิน สำหรับนักขายแล้ว ในเวลาที่เขาขายสินค้าให้กับลูกค้าไปสักระยะเวลาหนึ่ง และให้ข้อมูลกับลูกค้าจนครบแล้ว เขาจะหยุดพูด หรือว่าอาจจะพูดน้อยลง และปล่อยให้ลูกค้าได้ใช้ความคิดอย่างเงียบๆ เขาจะไม่เข้าไปทำลายความคิดลูกค้าด้วยการชวนคุย และโอ้อวดสรรพคุณสินค้า ซ้ำไปซ้ำมา ทำให้ลูกค้ารำคาญใจ เขาจะแค่เดินตามลูกค้าอยู่ห่างๆ ให้ลูกค้าเดินดูสินค้าไปเรื่อยๆ เพราะเขารู้ว่าระหว่างที่ลูกค้าเดินไปจังหวะนั้น ลูกค้าได้คิดใคร่ครวญถึงสินค้าของเขาไปด้วย ความคิดนั้นจะเป็นไปในทางบวกมากกว่าในทางลบ และมีโอกาสสูงมากที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้าตัวนั้น และเช่นเดียวกันในสถานการณ์ทั่วไประหว่างที่คุณคุยกับเขาอยู่ และยื่นข้อเสนอบางอย่างให้เขา ให้คุณรอคอยเขาอย่างใจเย็น หากเขากำลังเดินเป็นจังหวะที่พอดีไม่รีบร้อน หรือว่าไม่เฉยชา ให้รู้ไว้เลยว่าเขาต้องการใช้ความคิด คุณไม่ควรเข้าไปทำลายความคิดของเขาให้สะดุด และเสียสมาธิในการไตร่ตรอง ปล่อยให้เขาได้คิดบ้าง เมื่อเขาคิดได้แล้ว เขาจะหันหน้ามาคุยกับคุณเอง แต่คุณควรจะคิดไว้เสมอว่าอะไรที่มากเกินไป ย่อมทำให้คู่สนทนาของคุณอิ่มจนอยากจะอ้วกออกมา ไม่ว่าเรื่องของคุณนั้นจะน่าสนใจมากแค่ไหน แต่มันก็สามารถลดความน่าสนใจได้ หากเมื่อมันผ่านพ้นช่วงเวลาที่เต็มอิ่มไปแล้ว คุณอาจจะสนุกที่ได้พูดมากมาย ได้ present มากมาย ได้แสดงความเห็นต่างๆ คุณอาจจะพยายามขายของเพื่อให้เขาซื้อ แต่คุณจะต้องเข้าใจว่า สมองของคนที่บรรจุอะไรเยอะมากมาย มันก็เอ่อล้นได้ และเมื่อเขารู้สึกเช่นนั้น เขาจะถอยห่างออกมา ไม่รับรู้และปิดกั้นทุกอย่างที่คุณพูด ชักชวนและนำเสนอพวกเขา สาม วิธีสังเกตว่าใครบางคนกำลังปิดบังบางสิ่งบางอย่างไม่ให้คุณรู้ คุณเคยได้ยินคำว่ารู้หน้าไม่รู้ใจไหมครับ แน่นอนว่าคุณเคยได้ยิน และคุณก็รู้ความหมายของมันดีเลยทีเดียว คนเรามองกันแต่รูปกายภายนอกไม่ได้เลย เพราะบางทีคนที่ดูดีเหมือนพระเอก แต่ความจริงแล้วจิตใจเขาเป็นตัวร้ายระดับแถวหน้าเลยทีเดียว บางครั้งคนที่ยิ้มให้คุณพูดจาดีๆ แต่ในใจของเขาอยากจะบดขยี้คุณให้จมดิน ต้องสังเกตให้ดี ในข้อที่สามนี้จะนำคุณไปสู่การสังเกตภาษาท่าทางของเขา ที่สะท้อนถึงความรู้สึกภายในใจของเขา ที่อาจจะอัดแน่นไปด้วยความระแวงสงสัย หรือว่าเคลือบแคลงใจของเขาที่มีต่อคุณ แต่เขาพยายามจะปกปิดเอาไว้ไม่ให้คุณรู้ รวมไปถึงอาการที่แสดงออกว่าอยากจะปฏิเสธ และปฏิเสธที่จะเชื่อคุณ ภาวะรูดซึมของท่าทาง วิธีสังเกต เขาไม่มองหน้าคุณ ระหว่างที่คุณและเขากำลังสนทนากันอยู่ ถ้าเขาไม่มองหน้าหรือว่าหลบสายตาคุณอยู่แล้วก็ แสดงว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ไม่อยากจะให้คุณรู้ เพราะถ้าเขามองสบตากับคุณ เขาก็กลัวว่าคุณจะเห็นความจริงในแววตาของเขา วิธีสังเกตต่อมาก็คือ เขาจะไม่มองคุณแบบตรงๆ แต่จะชำเลืองมองตาม รู้เอาไว้เลยว่าการที่เขาชำเลืองมองตามคุณนั้น มันเป็นการแสดงออกถึงความไม่ไว้ใจ ไม่เชื่อใจคุณ ไม่เชื่อใจในเรื่องที่คุณพูด ไม่ไว้วางใจเด็ดขาด เขาเต็มไปด้วยความเคลือบแคลงใจ และสงสัยในสิ่งนั้น ว่ามันจะเป็นจริงได้มากแค่ไหนกัน ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ มันติดลบไปซะแล้ว เขาไม่ชอบ และบางครั้งเขาก็ไม่พอใจ วิธีสังเกตต่อมาคือ เขาถูตาหรือว่าขยี้ตา เขาจะเอามือถูตาหรือไม่ก็ขยี้ตาระหว่างที่พูดกับคุณ นั่นเป็นอาการที่แสดงออกถึงความสงสัย ไม่แน่ใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นอกจากเขาจะขยี้ตาเพราะว่าเกิดอาการคันตา แต่นั่นมันก็ต่างจากการขยี้ตาเพราะว่าความสงสัย การขยี้ตาเพราะความสงสัย น้ำหนักมือในการขยี้จะเบาและบ่อยครั้ง แต่ถ้าขยี้ตาเพราะว่าอาการคันหรือมีฝุ่นผงเข้าตา น้ำหนักมือก็จะหนักและไม่เกิดขึ้นบ่อย วิธีสังเกตต่อมาก็คือ เขามองและหันปลายเท้าไปทางประตูทางออกอยู่บ่อยๆ ให้คุณเข้าใจไว้เลยว่า เขาที่กำลังคุยกับคุณอยู่ หมดความสนใจในตัวคุณ เรื่องราวของคุณที่คุณนำเสนอแล้ว เขาต้องการออกไปจากตรงนี้ และตอนนี้เดี๋ยวนี้ได้ยิ่งดี มันคงไม่ดีแน่ถ้าหากคุณจะยังรั้งเขาเอาไว้หรือว่าพูดต่อไป เนื่องจากว่าความสนใจของเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ต่อให้คุณพูดอะไรดีๆออกไป เขาก็ไม่คิดว่าเขาจะต้องสนใจฟัง มันจะทำให้คุณเสียเวลาไปเปล่าๆ ปล่อยเขาออกไปจากตรงนี้ซะก่อน มันไม่มีประโยชน์ที่จะรั้งคนบางคนเอาไว้ ปล่อยเขาไป แล้วครั้งหน้าคุณค่อยนำเสนอก็ได้ วิธีสังเกตต่อมาก็คือ เขาจับจมูกหรือว่าถูจมูกเบาๆ ส่วนมากมันจะเป็นการใช้นิ้วชี้แตะที่จมูกหรือไม่ก็ถูจมูกเบาๆ ภาษากายนี้ตีความหมายถึงคำว่าไม่ได้ในทันทีเลย มีทั้งไม่เห็นด้วย ไม่ชอบใจ ไม่พอใจ ไม่ต้องการ ไม่ยอมทำตาม ไม่ยอมรับ ไม่อยากได้ ไม่เอา เรียกง่ายๆว่าเป็นการต่อต้าน เป็นการปฏิเสธ และไม่ต้องการที่จะทำตามความคิดใดๆที่บอกเอาไว้ หรือว่าสั่งให้เขาทำ บังคับให้เขาต้องทำ บางครั้งตีความหมายได้ว่าเขากำลังรู้สึกลำบากใจที่จะตอบคำถามนี้ก็ได้ หรือว่าเขากำลังสงสัยและรู้สึกไม่แน่ใจในเรื่องบางเรื่อง เพราะว่าเรื่องนั้นมันไม่น่าเชื่อถือ หรือบางทีก็หมายความว่าเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณพูดเลยสักนิด การจับจมูกตีความหมายได้หลายอย่าง แต่ที่หลักๆเลยก็คือ เขาต้องการบอกคุณว่าไม่ เขาต่อต้านคุณ เขากำลังลำบากใจและสงสัย เขาไม่เข้าใจในเรื่องนั้นเลย วิธีสังเกตต่อมาก็คือ เขาเอามือถูหลังใบหู เขาจะเอานิ้วชี้ไปถูบริเวณหลังใบหู เพราะว่าเขากำลังตกอยู่ในอารมณ์ชั่งใจในการตอบคำถามของคุณ ซึ่งเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะตอบว่าอย่างไรดี และถ้าคุณเห็นว่าเขาดึงติ่งหูตัวเองบ่อยๆ เบาๆ ช้าๆด้วยแล้วก็ นั่นก็แสดงว่าเขากำลังรู้สึกกระวนกระวายใจ หรือว่าหวาดหวั่นต่อเหตุการณ์ต่างๆ การดึงติ่งหูของเขา มันทำให้เขาสบายใจขึ้น คุณจะต้องระลึกไว้เสมอว่าภาษาท่าทางเพียงแค่ท่าเดียวไม่อาจจะบอกว่าเขาคิดอะไรอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องอ่านเขาทั้งตัว สังเกตเขาทั้งตัว บวกกับภาษาพูด บวกกับอารมณ์ความรู้สึก และบวกกับสถานการณ์ที่คุณกำลังสนทนากับใครสักคน มีใครเห็นว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์บ้าง พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียมและส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ